สวัสดีครับเพื่อนๆครับ อยู่กับผมในช่องมุมมองเพื่อนบ้านนะครับ วันนี้ผมก็มีเรื่องราวที่น่าสนใจอยากเอามาเล่าให้เพื่อนๆได้ฟังกัน ก็ต้องเรียกว่าเพื่อนบ้านซี้ดปากนะครับผมหลังจากเห็นตัวเลขการส่งออกรถบรรทุกของประเทศไทยนะครับ เรียกได้ว่าประเทศไทยเนี่ยครับเป็นผู้ส่งออกรถบรรทุกเบอร์หนึ่งของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้หรือเอเชียเลยก็ว่าได้นะครับ เพราะว่าตัวเลขการส่งออกของไทยเนี่ยอยู่ที่ 7,396 ล้านนะครับ แล้วก็ 5 ประเทศที่มีตัวเลขการส่งออกรถบรรทุกเหมือนเช่นเดียวกับไทยเนี่ยมัดรวมกันมา 5 ประเทศนะครับผมยังไม่ได้เท่าเศษเสี้ยวของประเทศไทยเลยก็ว่าได้นะครับ ก็ความคิดเห็นนี้ก็เป็นชาวต่างชาติก็เอามาพูดเองนะครับ ผมไม่ได้เมคขึ้นมาเองนะครับ ก็คือเรื่องนี้นะครับผมเป็นอีกส่วนหนึ่งที่ผมเนี่ยไม่เคยรู้เลยว่าไทยเรานะครับมีการส่งออกรถบรรทุกมากมายขนาดนี้นะครับ เพราะว่าตัวผมเองไม่เคยได้สนใจเรื่องกับยานยนต์รถบรรทุกสักเท่าไหร่ ส่วนมากก็จะพอรู้แต่เรื่องรถกระบะรถเก๋งนะครับหรือว่ารถมอเตอร์ไซค์อะไรประมาณนี้ที่ไทยเราส่งออก แต่ส่วนรถบรรทุกเนี่ยถือว่าเป็นครั้งแรกเลยที่ผมเพิ่งรู้ว่าไทยเราส่งออกรถบรรทุกมากขนาดนี้ แต่อันที่จริงแล้วนะครับ ถ้าตามเพจ Sea of State เนี่ยเขามาจัดอันดับเนี่ยไทยเนี่ยอยู่อันดับ 7 ของโลกเลยนะทุกคนนะ แต่จริง ๆ แล้วตามการจัดอันดับของปี 2022 เนี่ยไทยเราอยู่อันดับ 5 นะครับ ตัวเลขมันคลาดเคลื่อนกันนิดนึง ที่ที่ผมไปเช็คมาเนี่ยอยู่ที่ 7,539 ล้านนะครับ แต่ว่าตัวเลขที่ Sea of State เนี่ยเข้ามาทำเนี่ยอยู่ที่ 7,300 ล้านหายไป 200 ล้านเลยก็ว่าได้นะครับ ก็หลังจากที่ชาวอาเซียนนะฮะเห็นตัวเลขการส่งออกรถบรรทุกของไทยมากมายขนาดนี้นะครับ ก็มีชาวอาเซียนเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเยอะมากเลยนะครับ เดี๋ยวเราลองไปฟังความคิดเห็นของชาวอาเซียนกันนะครับ หลังจากที่เห็นตัวเลขการส่งออกรถบรรทุกของไทย ก็ต้องบอกว่าตัวผมเองก็ยังอึ้งเลยนะครับว่าโอ้ตัวเลขการส่งออกรถบรรทุกของไทยเนี่ยถือว่าเยอะมากๆเลยก็ว่าได้นะครับ และที่สำคัญที่สุดไทยเนี่ยถือว่าเป็นเบอร์ 7 ของโลกในการส่งออกรถบรรทุกนั่นเองนะครับ คอมเมนต์ท่านแรกนะครับเป็นคอมเมนต์มาจากชาวอินโดนีเซียนะครับเข้ามาแสดงความคิดเห็นว่าในอนาคตอันใกล้นี้นะครับผมอินโดนีเซียจะครอบครองตลาดนี้ทั้งหมดนั่นเองนะครับ ก็มีชาวเวียดนามนะครับผมเข้ามาดับฝันคอมเมนต์นี้ของชาวอินโดนะครับ โดยเขาได้บอกว่าเป็นไปไม่ได้นะครับผมคุณเห็นตัวเลข 5 ประเทศไหมนะครับต่อให้คุณเอาตัวเลขทั้ง 5 ประเทศเนี่ยในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เนี่ยเอามารวมกันยังไม่เท่าจำนวนเลขคี่ของประเทศไทยเลยก็ว่าได้ ก็คือตัวเลขด้านหลังนะก็จริงเหมือนที่เขาพูดนะครับว่าเอาอินโดนีเซียเอาสิงคโปร์เอามาเลเอาฟิลิปปินส์เอาเวียดนามมารวมกันนะครับยังไม่เท่าตัวเลขด้านหลังของประเทศไทยเลยนะครับ ซึ่งไทยเราส่งออกมากถึง 7,396 ล้านนะครับ ชาวอินโดนีเซียยังไม่จบนะครับผมคุณอย่ามองโลกในแง่ร้ายจนเกินไป ทุกประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้มีความสงบสุขนะครับ อาจจะมีสิ่งที่เกิดขึ้นได้นะครับผม ก็ชาวเวียดนามยังไม่จบเหมือนกันนะครับมาตอบบอกว่าการผลิตรถยนต์ของชาวอินโดนีเซียเนี่ย 1.3 ล้านคันใกล้เข้าประเทศไทยก็จริงในขณะที่ชาวอินโดนีเซียเป็นหมายเลข 5 ในอาเซียนนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราลองไปดูในเพจอาเซียนสกายไลน์ก็มีเรื่องนี้ไปพูดคุยเหมือนกันนะครับก็แชร์กันไปหลายเพจนะครับเรื่องเดียวกันประเด็นเดียวกันคือไทยเราส่งออกรถบรรทุกมากที่สุดเป็นเบอร์ 1 ของอาเซียนแล้วก็เป็นเบอร์ 7 ของโลกนั่นเองนะครับ คอมเมนต์ของ ชาวเวียดนามท่านแรกเขาบอกว่าฐานผลิตในไทยเนี่ยกำลังจะแบ่งสายการผลิตไปที่เวียดนามนะฮะชาวเวียดนามของเรากำลังจะยกระดับรายได้นะครับส่วนของภูมิภาคประชาชนก็อย่างที่บอกนั่นแหละเมื่อภาคประชาชนมีรายได้เพิ่มขึ้นการจับจ่ายการเพิ่มขึ้นตามกำลังทรัพย์ก็จะเกิดเม็ดเงินสะพัดนะครับ คอมเมนต์ต่อมานะครับเป็นชาวเวียดนามเข้ามาแซะชาวกัมพูชามาแซะประเทศไทยโดยเขาได้บอกว่าประเทศไทยคิดว่าพวกเขาดีกว่าในสิงคโปร์ในขณะที่คนในประเทศไทยขายร่างกายของพวกเขาใน OnlyFans นะครับ คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าทิ้งห่างอันดับ2แบบกว้างๆเลยนะครับผมคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกรถบรรทุกขนาดใหญ่ทุกคันมีสีสวยงามนะครับ มีคนเข้ามาแซะบอกว่ารถที่ตามในภาพมีเพียงแต่ในยุโรปเท่านั้นนะครับผมคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่า คนที่ดีกว่าสามารถภูมิใจได้แต่ไม่ควรทำให้คนที่ด้อยกว่าขายหน้าในทางกลับกันด้อยกว่าควรจะอ่อนน้อมถ่อมตัวเพื่อหลีกเลี่ยงการกระตุ้นให้ผู้อื่นหยามถ้าด้อยกว่ากลายเป็นหยิ่งและอิจฉาแม้กระทั่งการปลูกฝังด้วยความเกลียดชังในจิตใจของพวกเขาสิ่งนี้อาจทำให้พวกเขาด้อยกว่านะครับก็มีพูดคำคมกันเยอะเลยนะคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าโปรดบอกฉันว่าเขาผลิตที่ไหนในสิงคโปร์นะครับก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับว่าชาวเวียดนามท่านนี้ต้องการอะไรนะครับคอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าพวกเขาส่งออกโดยรถบรรทุกได้อย่างไรถ้าประเทศเกาะอย่างฟิลิปปินส์และอินโดนีเซียมีคนมาตอบกลับนะส่งออกทางเรือนะครับ คอมเมนต์ต่อมาประเทศไทยเพื่อนของฉันสุดยอดจริงๆนะครับคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าสิงคโปร์เขาซื้อมาขายไปหรือ คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกกัมพูชาดีที่สุดในอาเซียนเรามีรถไฟไม้ไผ่นะนี่น่าจะเป็นคนไทยมาแซะนะครับคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าเยี่ยมมากสำหรับการทำงานอย่างหนักของคุณประเทศไทยนะครับก็เรียกได้ว่าชาวอาเซียนตะลึงกับตัวเลขการส่งออกรถบรรทุกของไทยจริงๆแล้วผมก็ค่อนข้างที่จะทึ่งกับตัวเลขการส่งออกนี้นะครับเพราะว่าตัวผมเองก็เพิ่งรู้นะครับว่าไทยเราเนี่ยส่งออกรถบรรทุกมากมายขนาดนี้ถึงผมจะรู้ว่ามีการผลิตในไทยแต่ผมไม่ได้สนใจเนาะก็ต้องบอกว่าตัวผมเองก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่า ไทยเราจะมีการส่งออกตัวเลขรถบรรทุกมากมายขนาดนี้นะไม่รู้ว่าเงินมันอยู่ที่นายทุนหรือใครก็ไม่ทราบเหมือนกันแต่ที่เรารู้ๆกันนะครับคนไทยมีงานทำเพราะพวกนี้นะครับจริงๆแล้วผมก็พอรู้นะครับว่าไทยซัมมิตเองก็ประกอบชิ้นส่วนนะรถบรรทุกเยอะแยะมากมายอันนี้คือแค่การส่งออกรถอย่างเดียวนะครับไม่รวมถึง การประกอบการผลิตชิ้นส่วนต่างๆนะครับผมของรถบรรทุกพอรู้แค่นั้นเองนะครับแต่ตัวเลขการส่งออกรถบรรทุกนี้ผมไม่รู้จริงๆไทยอาจจะส่งออกแค่เป็นหัวเปล่าๆนะครับผมเป็นโครงเปล่าๆอันนี้หรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจนะครับเพราะว่าบางครั้งเราจะเคยเห็นตามโครงเปล่าๆเนี่ยวิ่งไปตามที่จังหวัดโน้นจังหวัดนี้เพื่อไปประกอบเป็นรถบรรทุก ชนิดต่างๆอีกทีหนึ่งนะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องราวที่ชาวอาเซียนตะลึงทึ่งกันกับตัวเลขการส่งออกรถบรรทุกของประเทศไทยและเพื่อนๆคนไทยล่ะครับผมมีความคิดเห็นยังไงกันบ้างนะครับเพราะว่าตัวเลขมันนำโด่งเลยนะไม่ใช่นำ หายกันแค่ไม่กี่ล้านเหรียญแต่นี่ไทยเนี่ย 7,300 กว่าเหรียญนะครับผม300 กว่าล้านเหรียญแต่ส่วนประเทศอันดับ2เนี่ยเป็นอินโดนีเซียอยู่ที่311ล้านเหรียญนะครับแล้วก็สิงคโปร์เนี่ย58ล้านเหรียญนะครับมาเลนะครับ5ล้านเหรียญฟิลิปปินส์4ล้านเหรียญแล้วก็เวียดนาม 1.5 ล้านเหรียญนะครับตัวเลขของไทยเนี่ยนำโดดเพื่อนเลยนะครับก็ถือว่าเป็นความสำเร็จอย่างหนึ่งของไทยเรานะครับในทุกๆด้านนะครับก็ถือว่าเป็นอีกเรื่องนึงที่ผมอยากเอามาเล่าให้เพื่อนๆได้ฟังกันสำหรับคนที่ทราบอยู่แล้วก็อาจจะไม่ตื่นเต้นอะไรนะครับแต่สำหรับตัวผมเองผมเพิ่งรู้จริงๆว่าไทยเราส่งออกรถบรรทุกมากมายขนาดนี้นะครับก็โอเคขอขอบคุณเรื่องราวนะครับจากเพจอาเซียนสไตล์ไลน์แล้วก็ เพจ Sea of State นั่นเองนะครับผมโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาขอบคุณทุกท่านที่รับชมพบกันใหม่กันคลิปต่อไปฝากกดติดตามกด Subscribe ผมมีแฟนเพจ Facebook ด้วยมุมมองเพื่อนบ้านนะครับบางคลิปวิดีโอเนี่ยให้สามารถลงใน YouTube ได้ผมก็จะลงในเพจเว็บไซต์ได้นะครับก็ถ้าเกิดเพื่อนๆไม่อยากพลาดทุกคลิปทุกเรื่องราวที่ผมเอามานำเสนอฝากไปกดติดตามแฟนเพจ Facebook ด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะครับผมสวัสดีครับ